โอเค Are you ready? บอลไปเร็วโจดบอลจอดรถมีมาจอดรถตากแดด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รถสวยมือ 2 PJ Motor นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สาขาเส้นถนนรอบเมืองเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้จะเป็นศูนย์จำหน่ายรถมือ 2 ของทาง PJ Motor นะครับ เราอยู่กับรุ่น MSX นะครับ125 มีทั้งตัวโฉมตากลมแล้วก็ตัวโฉม SF นะครับผม มีให้เลือกหลักรุ่นหลักสีเลยสำหรับเจ้า MSX 125 นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35,000 บาท จนถึง 45,000 บาท นะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า MSX ครับใครที่ต้องการใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นมินิไบค์นะครับ มินิไบค์ก็เหมาะสำหรับขับไปเรียนนะครับขับไปทำงาน เรียกได้ว่าขี่หล่อๆเลยนะครับหล่อๆเท่ๆเลยสภาพพร้อมใช้งานนะครับสำหรับ MSX นะครับตัวนี้ ทางร้านรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นด้วยนะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับมีรถต้องการเงินสามารถนำรถมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้เลยนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แต่เดี๋ยวก่อนรถสวยมือ 2 PJ Motor ออกรถกับเราวันนี้ฟรีประกันคุณภาพเครื่องยนต์ 6 เดือน รับประกัน คุณภาพ 6 เดือน รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รถสวยคุยง่ายขายถูกต้อง PJ Motor ครับผม สำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้ามาดูรถคันจริงๆกับ PJ Motor นะครับสาขามีอยู่ 4 สาขานะครับสาขาแรกอยู่ที่เส้นถนนรอบเมืองสกลนครนะครับเยื้องๆกับโรงพยาบาลรักสกล อีกสาขาหนึ่งนะครับอยู่เส้นถนนสุขเกษมนะครับเยื้องๆกับเร่อรถไข่กระทะนะครับแล้วก็พี่น้องทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีสาขาอยู่ตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้ากาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ พี่น้องที่อยู่มุกดาหาร นะครับศูนย์ PJ Motor จะอยู่ข้างๆกับโรบินสันมุกดาหารครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ เย้